ถ้าเรียนวิชาจิตพลิกชีวิตทุกคนค่ะ จริงๆ และเป็นวิชาที่ หนูไม่ต้องอาศัยเวลาเลยนะ แม่พูดตรงนี้เลยนะ หนูมาเรียนรู้ทีหลังแต่หนูเข้าถึงก่อนเพื่อนที่เรียนแบบไม่อนุญาตให้ตัวเองเข้าถึง มัวแต่จะจด มัวแต่จะคิด มัวแต่จะวิเคราะห์ เป็นปี บางคน 3 ปียังไม่ได้ผลลัพธ์เลย บางคน 10 ปียังไม่ได้ผลลัพธ์เลย มัวแต่จะเข้าใจว่าทำไมมันอย่างนี้ทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าถึง แต่ถ้าหนูมาเรียนทีหลังแล้วหนูฟังประโยคใดมันชืด มันช็อตมาที่หัวใจหนูแล้วหนูเข้าถึงเลยน่ะ หนูได้รับผลลัพธ์เลยเพราะอะไร เพราะตัวที่เป็นตัวกำหนดผลลัพธ์คือแรงสั่นสะเทือน เมื่อหนูชืดข้างในแรงสั่นสะเทือนหนูเปลี่ยน เมื่อแรงสั่นสะเทือนหนูเปลี่ยน ความคิดความเชื่อความรู้สึกหนูเปลี่ยนหมดเนี่ย มันจะไปดึงดูดสิ่งที่มีพลังงานคลื่นเดียวกันแมชมาให้เรา อยู่ดีๆ ก็ดึงดูดเงินหลักล้าน อยู่ดีๆ ก็ดึงดูดทีมงาน อยู่ดีๆ ก็ดึงดูดธุรกิจ ดึงดูดโอกาส ดึงดูดบ้าน ดึงดูดรถแบบอย่างนั้นเลย ชืดชืดชืดเลย โอเคไหม